ครับผมนี่ ขึ้นช่ายนะครับ หรือผมจะเรียกว่าตั้งโอนะแต่ภาษาเขาคือ ขึ้นช่ายนะครับ2 เดือนกว่าแล้วงามมากเลยตอนนี้เราก็จะเริ่มเก็บกินแล้วครับผม2 เดือนนะครับที่เราปลูกมาปลูกใส่เข่งนะครับเพาะใส่ถาดนะครับเพาะใส่ถาดแล้วก็ปลูกใส่เพาะใส่ถาดมาเลี้ยงมาแล้วก็มาปลูกใส่ ในเข่งนะครับงามดีครับดินแค่ดินดีเดียวแล้วรดน้ำอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ฉีดแค่ ไล่แมลงก็ฉีด สุรานะครับสูตรใช้สุราหมักนะครับสุราหมักน้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มฟันไม้นะครับ แล้วก็พริกแกงนิดหน่อยผสมฉีดในบางครั้งบางคราวนะครับแต่ส่วนมาก ไม่มีโรคไม่มีเพลี้ยครับแต่ผมก็ฉีดป้องกันไว้นะครับ งามดีมากเลยครับ2 เดือน 2 เดือนนิดๆนะครับ นี่ครับก็สามารถที่จะเก็บกินได้แล้วนะครับไม่รู้ว่าตลาดเขา ต้นยาวขนาดไหนนี่ให้ดูนะครับ นี่แค่ ฮะ ดูครับ เป็นกอสวยนะครับเป็นกอสวยและต้นใหญ่ครับ นี่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะถ้าเรา ใส่ปุ๋ย จะงาม ขนาดไหนนะครับผม จะงามขนาดไหนลองคิดดูสิครับนี่แค่ดินดีรดน้ำยังงามขนาดนี้ถ้าใส่ปุ๋ยคิดดูถ้าจะใส่ปุ๋ยเคมีผมว่าต้นเราเต็มศอก <laughs> นี่เราไม่ได้ใส่เราแค่ดินดีแล้วก็รดน้ำอย่างเดียวเพราะเราปลูกกินเองครับปลูกขึ้นช่ายกินเองง่ายๆปลูกในเข่งใครๆก็ปลูกได้ครับผมนี่ครับ2 เดือนกว่าได้กินแล้วครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมา เพาะ ขึ้นช่ายนะครับ ง่ายๆใครๆก็เพาะได้เพาะในเข่งครับผมนี่ครับเราก็นี่ครับเมล็ดพันธุ์นะครับ เราก็เพาะง่ายๆเลยครับผมนี่ครับ แกะเสร็จแล้วก็ปลูกเม็ดใส่ถาดดินเพาะของเราครับผ่านไป15วันครับผมเนี่ยผ่านไป15วันก็เป็นแบบนี้เลยครับผมนี่ฮะ15วันนะครับ หลังจากนั้นนะครับดินที่เรานำมาปลูกนะครับเราปลูกใส่ตะกร้านะครับดินที่เรามาปลูกเราเพื่อนๆถามมาเยอะทำไมไม่บอกเรื่องดินที่คือเรามาปลูกคือดินหมักนะครับพิมพ์ใน YouTube ได้เลยครับพิมพ์ดินหมักสูตรไร่ภูอ่าวน้อยฉบับไร่ภูอ่าวน้อยดินหมักสูตรไร่ภูอ่าวน้อยดินหมักฉบับไร่ภูอ่าวน้อยครับจะขึ้นนะครับผม ก็นี่ก็คือดินใบไม้หมักนะครับที่ผมหมักขึ้นมาแล้วครับ หมักขึ้นมา แล้วเรามาปลูกครับคือวัตถุอินทรีย์ในดินหมักก็จะมีหลายๆอย่างครับ พวกใบไม้กิ่งไม้อะไรเงี้ยหมักรวมๆกันนะครับมีวิธีหมักมีสูตรหมักอยู่ท่านผู้ชมท่าน เพื่อนๆทุกคนก็ไปชมคลิปเต็มๆนะครับเพราะว่า จะได้ดูรายละเอียดอีกทีครับผมเนี่ย เรานำดินมาใส่ตะกร้านะครับ เต็มแล้วนะครับ เราก็นำต้นกล้าของเราที่เพาะมาประมาณ 15 วันนะครับ เราในถาดเพาะเราก็ใส่เม็ดเป็นกระจุกกระจุกเลยครับผม เพื่อว่าเราจะมาปลูกมันเนี้ยมาแยกเป็นหลุมเป็นหลุมในตะกร้าอย่างเงี้ยครับ ฮะ เราก็จะนำปลูกไปเรื่อยปลูกให้เต็มไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับผมนี่ฮะ ต้นกล้านี่ก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เราซื้อมาเป็นซอง20 บาทนะครับผม แล้วก็เราก็มาเพาะใส่ดินเพาะนะครับ ใส่ถาดไว้รดน้ำไว้ ถาดเพาะของเรานะครับไว้ในที่ ไม่ร้อนนะครับเราออกแดดตอนเช้าประมาณ ถึง3 โมงเช้าเวลาต้นกล้างอกแล้วนะออกมาให้เขาเจอแดดประมาณสักแค่3 โมงเช้าทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันจนครบ15 วัน นะจนครบ15 วันแล้วเราก็นำมา ปลูกเนี่ยถึงขั้นตอนปลูกเนี่ยครับ มีเพื่อนถามมาเยอะไม่ค่อยอธิบายไม่ค่อยบอกอะไรครับผมก็จะมาบอกนะครับ ว่าอะไรบ้างนะครับ เราจะบอกกันแบบละเอียดเลยนะครับ บางทีพื้นที่แต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันบางทีผมปลูกอะไรงามเพื่อนๆปลูกตามผมมันไม่งามแต่ผมก็ไม่ทำอะไรจริงๆนะมัน ก็ไม่ทำอะไรจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราก็ดูกันว่าผมทำอะไรบ้างอ่ะปลูกเสร็จนะครับ ปลูกเสร็จเราก็จะรดน้ำเลยครับรดน้ำดับแรกฮะรดน้ำ ให้มัน นั่นครับผม นี่ฮะ รดน้ำเบาๆครับเพื่อให้เขาอยู่กับดิน ให้เขาอยู่กับดินอยู่กับความชุ่มชื้นนะครับรดใหม่ๆต้องรดน้ำเพราะว่าเรามาปลูกกลางแจ้งครับผมเนี่ย รดแรงไปหน่อยครับต้น ถ้าน้ำทับครับผมน้ำทับไปแล้วครับผู้ชม น้ำทับไปแล้วครับผมน้ำทับไปแล้ว เนี่ย ต้องคอย ตอนนี้สำคัญก็ช่วงย้ายต้นกล้านี่มันจะนั่นแต่เราก็ปลูกในที่กลางแดดเลยครับผม เพราะว่าเราได้เตรียมการให้เขาอยู่กับแดดมาสักระยะ15 วันนะเขาก็คุ้นเคยอยู่บ้างแล้วครับผม เนี่ย ผ่านไปประมาณ1 เดือนครับผม30 วันครับผมนี่ฮะ ประมาณนี้ครับผมนี่30 วันครับผมโตช้าครับโตช้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับแค่เป็นดินหมักจริงๆครับผมนี่ฮะ ปลูกในตะกร้านี้ครับผมกลางแจ้งครับผมนี่ฮะ เราแค่รดน้ำเช้ากับเย็นนะครับ ถ้าแดดร้อนจัดผมอาจจะผสมตอนเที่ยงด้วยเพราะว่าการระบายน้ำของผมมัน ที่ภาชนะปลูกมันระบายน้ำดีครับผม มันระเหยน้ำไวง่ายๆมันระเหยน้ำไวบางทีเราก็ต้องรด3 เวลา ดูสภาพอากาศเป็นหลักนะฮะถ้ามีความชุ่มชื้นอยู่เราก็รดแค่เช้าเย็นครับผม นี่ครับผ่านไปประมาณ1 เดือนครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้ทำอะไรครับแค่ดินดีอย่างเดียวจริงๆนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม นี่ครับสภาพนี้ครับผม1 เดือนครับ แค่รดน้ำนะครับ เอาใจใส่ครับผม ดูแลไปเรื่อยๆครับผม ดูแลกันไปยาวๆครับ
ปลูก ใช่ ในเข่งครับนี่ก็ ย้ายจากนั่นมาประมาณเดือนกับ25วัน ก็ไปที่สวยครับในเข่งนี่ไปที่สวยครับเนี่ย ไปที่สวยครับผม เดือนกับ25วัน ครับผมนี่ ขึ้นช่ายนะครับหรือผมจะเรียกว่าตั้งโอนะแต่ภาษาเขาคือ ขึ้นช่ายนะครับ2 เดือนฝ่าแล้วงามมากเลยตอนนี้เราก็จะเริ่มเก็บกินแล้วครับผม2 เดือนนะครับที่เราปลูกมาปลูกใส่เข่งนะครับเพาะใส่ถาดนะครับเพาะใส่ถาดแล้วก็ปลูกใส่เพาะใส่ถาดมาเลี้ยงมาแล้วก็มาปลูกใส่ ในเข่งนะครับงามดีครับดินแค่ดินดีเดียวแล้วรดน้ำอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ฉีดแค่ ไล่แมลงก็ฉีด สุรานะครับสูตรใช้สุราหมักนะครับสุราหมักน้ำส้มสายชูนะครับฟันไม้นะครับ แล้วก็พริกแกงนิดหน่อยผสมฉีดในบางครั้งบางคราวนะครับแต่ส่วนมาก ไม่มีโรคไม่มีเพลี้ยครับแต่ผมก็ฉีดป้องกันไว้นะครับ งามดีมากเลยครับ2 เดือน 2 เดือนนิดๆนะครับ นี่นะครับก็สามารถที่จะเก็บกินได้แล้วนะครับไม่รู้ว่าตลาดเขา ต้นยาวขนาดไหนนี่แค่ดูนะครับ นี่แค่ ฮะ ดูครับ เป็นกอสวยนะครับเป็นกอสวยและต้นใหญ่ครับ นี่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะถ้าเรา ใส่ปุ๋ย จะงาม ขนาดไหนนะครับผม จะงามขนาดไหนลองคิดดูสิครับนี่แค่ดินดีรดน้ำยังงามขนาดนี้ถ้าใส่ปุ๋ยคิดดูถ้าเกิดใส่ปุ๋ยเคมีผมว่าต้นเราเต็มศอก <laughs> นี่เราไม่ได้ใส่เราแค่ดินดีแล้วก็รดน้ำอย่างเดียวเพราะเราปลูกกินเองครับปลูกขึ้นช่ายกินเองง่ายๆปลูกในเข่งใครๆก็ปลูกได้ครับผมนะครับ2 เดือนกว่าได้กินแล้วครับ